สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมและก็ชาวราศีกุม คลิปนี้เป็นการทำนายดวงการงานการเงินในช่วงประมาณวันที่ 15 มิถุนายนยาวไปจนถึง 15 กรกฎาคมปี 2563 ค่ะสำหรับคลิปนี้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะคะ ลัคนาคุณจำเป็นจะต้องไปผูกดวงมาก่อน ซึ่งวิธีการผูกดวงได้ทำเอาไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้ว สามารถเข้าไปค้นหาดูได้เป็นลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ส่วนทางด้านราศีนะคะ ชาวราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะใช้หลักของ 2 หลักการเลยนะคะ คือดูแบบโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่คุณสามารถดูได้ตลอดทั้งคลิปแล้วลองประมวลดูนะคะว่าคุณจะตรงกับจุดไหนอย่างไรบ้าง เนื่องจากว่าดวงเนี่ยมันเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ก็เลยจะไม่ทราบว่าคุณจะไปถูกจริตกับ ลัคนาหรือราศีมากกว่ากัน ก็อาจจะต้องดูไปตลอดทั้งคลิปแล้วใช้วิจารณญาณดูนะคะว่าคุณตรงกับส่วนไหนบ้าง จะให้ตรง 100% คงเป็นไปไม่ได้นะคะ มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ทีนี้ คลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นดวงการงานการเงินล้วนๆค่ะ ท่านใด <coughs> ที่สนใจอยากจะดูดวงความรัก ได้ทำอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก ซึ่งมีทั้งดวงความรักของลัคนากุม และก็ดวงความรักของราศีกุม สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ เรามาเริ่มต้นคำทำนายกันที่การเดินทางของดวงดาวก่อนเลยนะคะ ชาวกุมดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพระราหูค่ะ นี่ก็สถิตอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อยู่ในภพปุตตะเป็นภพแห่งการริเริ่มอะไรใหม่ๆค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็อยู่มานานแล้วล่ะค่ะ แล้วก็จะอยู่ยาวไปอีกไปจนถึงเดือนกันยายนปีนี้เลย มันก็ต้องดูว่ามันมีปฏิกิริยาอะไร ไม่ใช่ว่าจะริเริ่มอยู่ในภพของการริเริ่มใหม่ก็ริเริ่มใหม่ทุกวัน มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เวลาดาวมันอยู่แบบนานๆแบบนี้เนี่ย มันต้องรอว่ามีดาวดวงอื่นมาทำปฏิกิริยา ซึ่งช่วงนี้เนี่ยมีค่ะ อย่างแรกเลยก็คือมีดาวพระ พุธซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ มาอยู่ร่วมด้วย แล้วก็เป็นเจ้าบ้านของบ้านภพเรือนที่คุณอยู่ตรงนี้ด้วย พอเจ้าบ้านมาอยู่ด้วยเนี่ย บางทีตัวตนของคุณก็จะเริ่มไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ เพราะว่ามีความเกรงใจเราไปอยู่บ้านของเขา และดันเป็นบ้านศัตรูอีก ดังนั้นช่วงนี้นะคะ ทิศทางก็คือคุณจะทำอะไรคุณก็อาจจะติดติดขัดขัดทำไม่ค่อยได้สมดั่งใจมากนัก ทำแล้วทำเหมือนครึ่งๆกลางๆนะคะ อาจจะยังไม่ค่อยมีคน support สนับสนุนเท่าไหร่ ดาวพระพุธนะคะ นอกจากจะเป็นดาวคู่ศัตรูของคุณแล้ว ยังเป็นดาวที่มาจากภพเรือนมรณะอีก การงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่บางทีแล้วการเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวคุณชัดเจน อาจจะแค่ส่งผลกระทบกับ บางคนในที่ทำงานของคุณ แล้วมันก็เลยทำให้ตัวคุณเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงไปได้บ้างเหมือนกันนะคะ อิทธิพลมาจากดาวมรณะ แต่เผอิญว่าดาวที่บอกว่ามันไม่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นโดยตรงกับคุณ เนื่องจากว่าดาวมรณะตรงนี้เนี่ยมันเดินไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่ มันเดินแบบว่าเดินถอยหลังนะคะ ดังนั้นผลของความเป็นมรณะมันก็เลยไม่ชัดเจน ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคนรอบข้างคุณเปลี่ยนแปลงแล้วมากระทบคุณมากกว่า แต่ที่น่ากลัวอีกดวงหนึ่งน่าจะเป็นการที่ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้ค่ะ ดาวพระอาทิตย์กับดาวพระราหูดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเป็นดาวคู่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย ดาวพระราหูคือดาวแห่งเงามืด ดาวพระอาทิตย์เนี่ยคือดาวแห่งความสว่าง เมื่อความมืดกับความสว่างมาอยู่ร่วมกันเนี่ยมันทำให้เกิดความปิดบังซ่อนเร้นกันอยู่ ดังนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังการโดนหลอกโดนโกงเอาไว้เยอะๆนะคะ ช่วงเดือนนี้เนี่ยหลายครั้งที่ดูเนี่ยหลายๆคนเลยจะต้องระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญา การใช้คำ การเซ็นสัญญาอะไรต่างๆในช่วงนี้รวมถึงชาวกุมด้วยที่จำเป็นจะต้องระมัดระวังเยอะ อ่านเอกสารต้องดูดีๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวตนของคุณด้วยที่มาโดนเต็มๆเลย ดังนั้นถ้าคุณจะเซ็นเอกสารสัญญาอะไรบางทียังเชื่อตัวเองอย่างเดียวไม่ได้ จำเป็นที่จะต้องไปหาผู้ช่วย ไปหาทนาย ไปหาเพื่อนร่วมหุ้นร่วมทุนอะไรที่มาอ่านเอกสารสัญญาที่คุณกำลังจะเซ็นเนี่ยต้องมีพยานในการเซ็นรับรู้ แล้วก็ต้องมีพยานในการช่วยอ่านด้วยนะคะ ต้องรัดกุมทีเดียวนะ ไม่งั้นจะโดนหลอกโดนโกงได้ง่ายๆเลยค่ะ ดาวมรณะนะคะจะไม่ได้อยู่กุมคุณไปตลอดนะ เดี๋ยวประมาณวันที่ 21 มิถุนายนถึง 2 กรกฎาคมดาวมรณะก็จะเดินออกไปนะคะ เดินถอยหลังออกไป ดังนั้นคุณก็จะหายใจหายคอได้คล่องขึ้นค่ะในช่วงนั้น แต่ว่าเดี๋ยวพอประมาณวันที่ 3 กรกฎาคมยาวไปจนถึง 15 กรกฎาคมดาวมรณะจะกลับมาใหม่ กลับมาใหม่ครั้งนี้จะเข้มแข็งเป็นเกษตรแล้วเดินปกติแล้ว แต่ว่าไม่คิดว่าคุณจะต้องกลัวอะไรหนักมากนะ คือชีวิตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ทิศทางแล้วมองดูว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ คือมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายระลอกหน่อย แล้วรอกแรกอาจจะเป็นเปลี่ยนแปลงด้วยเพื่อนของคุณเพื่อนร่วมงานนะคะ ยังไม่ได้ทันมากระทบตัวคุณโดยตรง แล้วรอกที่2ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี่แหละอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มากระทบคุณโดยตรง แล้วการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะทำให้คุณจุกจิกใจกังวลใจนะ เพราะว่าคุณเจอดาวคู่ศัตรูมาอยู่ร่วมด้วย แต่ดาวดวงอื่นๆของคุณยังเข้มแข็ง ก็เลยคิดว่ามันอาจจะจุกจิกรำคาญใจ หรือว่าไม่ค่อยสบายอกสบายใจมองอนาคตทางการงานแล้วไม่ค่อยชัดเจน แต่ก็ยังมีความมั่นคงอยู่กับการงานของคุณ เพราะว่าดาวการงานของคุณยังเข้มแข็งนะคะ ยังอยู่ในภพเรือนที่ดี ดาวการงานอยู่ในภพการเงินค่ะ ดังนั้นคุณยังมีโอกาสที่จะมีงานเพื่อที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ เพราะว่าการงานการเงินมันสัมพันธ์กัน มีโอกาสจะสร้างเงินสร้างรายได้ได้ดีเลยในช่วงเวลานี้ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในที่ทำงานอาจจะแปรปรวนไปบ้าง แต่คุณก็ยังมีงานทำอยู่ แต่มันจะจุกจิกวุ่นวายใจค่ะ เพราะว่ามันโดนดาวพระ พระเกตนะคะ ดาวพระเกตเนี่ยมากุมดาวการงานคุณอยู่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ตลอดทั้งช่วงพีเรียดนี้เลยกลางมิถุนาจนถึงกลางกรกฎามันจะมีเรื่องให้คุณคิดเยอะคิดมากนะคะ บางทีคุณก็อารมณ์แปรปรวนด้วย บางทีอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ ในที่ทำงานก็คุณก็รู้สึกจุกจิกใจเยอะมากเลย หรือว่าใครทำอะไรนิดๆหน่อยๆ คุณก็รู้สึกรำคาญใจเยอะมากเลยนะคะ เป็นอิทธิพลของดาวพระเกตที่มากุมดาวการงานเอาไว้ทำให้เกิดความวุ่นวายใจได้ง่ายๆ ก็ต้องไป control ที่อารมณ์ของตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ มองทิศทางแล้วนะคะ ก็ดูว่ายังไปรอดนะ แต่อาจจะเหนื่อยๆหน่อยในช่วงเวลานี้นะคะ ยังไงก็สู้ๆกันแล้วกัน อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่กันบ้างค่ะ ไพ่เนี่ยก็จะบอกรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะ คุณก็สามารถดูเพิ่มต่อไปได้เลยนะ สำหรับไพ่มองว่าคุณยังมีความมั่นคงนะคะ นี่ไพ่ของความการงานมั่นคงยังอยู่ ไพ่ของการเงินก็ยังมั่นคงอยู่แบบนี้เลย 6ไม้เท้าแล้วก็ราชาถือเหรียญ ราชาถือเหรียญนี่เป็นไพ่ของการเงินที่ดีที่สุดใบหนึ่งในสำรับเลยนะคะ ดังนั้นการเงินคุณยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่ทิศทางทางด้านการงานมีโอกาสค่ะที่ใครบางคนในที่ทำงานอาจจะเดินถอยหลังจากไป มีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงาน อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงกับคุณโดยตรง แต่การเปลี่ยนแปลงของคนรอบข้างในที่ทำงาน จะมากระทบตัวคุณ ทำให้ทิศทางการงานของคุณนั้น จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไป คุณอาจจะเหนื่อยสักหน่อยในช่วงนี้ เหมือนทำงานแล้วมันต้องทำอยู่ตัวคนเดียวนะคะ ทำงานแล้วมันเหมือนไม่ค่อยมีใครช่วยเท่าไหร่ บางคนก็มีงานเพิ่มด้วย บางคนคือมีเพื่อนร่วมงานลาออกไป แล้วไม่บริษัทไม่จ้างคนใหม่มา เอาและไอ้งานที่เพื่อนร่วมงานเคยทำก็มาสุมใส่เรานะคะ แล้วก็หาคนช่วยไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าคุณเก่ง คุณก็ได้ไพ่ของคนเก่ง แล้วก็เป็นไพ่ของคนอดทนด้วยนะคะ ไพ่เลข7แบบนี้อดทนดี แล้วก็7ไม้เท้าเนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่สู้ฟันฝ่าอุปสรรค แล้วมันก็จะได้รับชัยชนะ ดังนั้นมันก็เป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ ที่คุณจะได้แสดงฝีมือ คุณอย่าไปท้อ คุณอย่าไปคิดว่าโอ้โห ทำไมงานเยอะงานมันมาสุมหัว อะไรอะไรก็ลงที่คุณลงที่คุณ คุณต้องคิดบวก คุณต้องคิดไปอีกด้านหนึ่งว่าเฮ้ยโอ้โหเป็นเวลาแล้วที่เราจะได้แสดงฝีมือ มันเป็นเวลาแล้วที่เราจะได้มีประสบการณ์การงานการทำงานเพิ่มขึ้น ต้องคิดแบบนี้นะคะ อย่าไปจิตตก ไพ่เสียตกอยู่ที่ความคิดของคุณเยอะเหมือนกันนะ ทั้ง The Moon ทั้ง The High Priestess นี่คือไพ่ของการจิตตก อารมณ์เสียหงุดหงิดง่ายนะคะ แล้วก็มีอารมณ์แปรปรวนด้วยต้องระมัดระวัง อิทธิพลก็อาจจะเป็นเรื่องของดวงดาวด้วยก็ได้ คือเกตอ่านผสมกันนะคะ ทั้งไพ่ทั้งดวงดาวนะ คือดวงดาวตอนนี้เนี่ยคุณเดินเจอดาวคู่ศัตรูถึง2ดวงมาบีบคุณน่ะ ทั้งดาวพระอาทิตย์แล้วก็ดาวพระพุธเลย ดังนั้นคุณจะรู้สึกจุกจิกใจนะคะ หรือบางคนไม่ได้รู้สึกจิกใจ ไม่ได้รู้สึกจุกจิกใจ แต่ว่าสุขภาพไม่ค่อยดีก็ได้นะ เป็นช่วงเวลาที่ ร่างกายจิตใจค่อนข้างจะอ่อนแอ แต่ยังโชคดีที่สถานการณ์นะคะ ทั้งการงานและการเงินของคุณยังไม่ได้ดูว่าอ่อนแอตามไปด้วย ยังดูว่าเข้มแข็งใช้ได้อยู่ ก็เลย คิดว่าน่าจะเอาตัวรอดไปได้นะคะ โอ้เมื่อกี้ยังไม่ได้พูดถึงดาวการเงินอ่ะงั้นขอพูดเลยละกันอย่างที่บอกนะว่าเก็บดูสลับกันไปสลับกันมานะคะแต่ว่า ถ้าคุณยังตามฟังจนถึงตรงจุดนี้ก็จะได้ฟัง ดาวการเงินคือดาวพระพฤหัสนะคะดาวพระพฤหัสเนี่ยมันเดินถอยหลังนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นอยู่ในภพวินาศด้วยดังนั้นการเงินถ้าดูจากดวงดาวแล้วยังดูว่าไม่ค่อยดีนะคะแต่เผอิญว่าดาววินาศของคุณมันเป็นเกษตรพอดาววินาศเป็นเกษตรเนี่ยในความวินาศเนี่ยมันเลยแตกออกไปคือมันแทนที่มันจะวินาศเยอะเนี่ยแต่ว่าไอ้ดาววินาศเป็นเกษตรดาวเสียดาววินาศคือดาวเสียภพวินาศก็คือภพเสียเมื่อดาวเสียเข้ามาอยู่ในภพเสียไอ้ความเสียมันจะไม่เกิดมันทำให้ภพเนี้ยมันไม่ได้มีเป็นภพของความวินาศอะไรหนักหนามากนักเมื่อดาววินาศมันมาอยู่ตรงเมื่อดาวการเงินมาอยู่ในภพนี้ณช่วงเวลานี้ก็เลยไม่ได้ทำให้การเงินของคุณแตก กระสานซ่านเซนหรือว่าวินาศไปตามคำว่าวินาศนะคะก็คิดว่าน่าจะเอาตัวรอดทางการเงินไปได้แต่เผอิญว่าดาวมันเดินถอยหลังแล้วก็ดาววินาศก็เดินถอยหลังด้วยดังนั้นเนี่ยการเงินมันจะอืดๆหน่อยการเงินมันก็ยังมั่นคงดีนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องอึดอัดให้ต้องใช้จ่ายเงินหรือว่าการเงินไม่โฟลว์เท่าที่ควรแต่ถ้าอยู่อย่างพอเพียงก็คิดว่าอยู่ไปได้เรื่อยๆนะคะ กลับมาที่ไพ่นะคะก็คือมองว่าทิศทางการงานมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นรอบข้างแล้วก็มากระทบตัวคุณเสร็จแล้วภายในช่วงต้นเดือนกรกฎาไปจนถึงกลางเดือนเนี่ยอุปสรรคปัญหายังเยอะอยู่งานหลายอย่างนะคะขว้างไม่พ้นตัวค่ะทำเสร็จแล้วก็ต้องเอากลับมาทำใหม่แล้วก็ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องระมัดระวังทีเดียวว่าอาจจะมีใครมาชวนคุณไปร่วมหุ้นร่วมทุนร่วมลงทุนอะไรบางอย่างคุณดูดีๆเลยนะคะเจอไพ่เดวิลกับไพ่จัดเมนต์บางที เจ้ากรรมนายเวรที่เคยเป็นหนี้สินกันมานะคะเจ้าหนี้เก่าจะกลับมาทวงนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้จริงๆอ่ะที่เป็นเจ้าหนี้ที่คุณติดเงินเขาอยู่เนี่ยหรือว่าเป็นเจ้าหนี้จากอดีตชาติพวกเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยจะกลับมาทวงนะคะทวงหนี้ในช่วงนี้ทำให้คุณอาจจะต้องเจอกับวิบากกรรมนะคะเจอกับการโดนหลอกลวงเจอกับการไปลงทุนในประเภทที่ผิดนะอาจจะไม่ได้โดนหลอกก็ได้แต่เรานั่นแหละไปลงทุนผิดประเภทเองนะคะก็เป็นเวรกรรมที่เข้ามาสนองในช่วงนี้ดังนั้นช่วงนี้ไม่แนะนำให้ลงทุนหรือเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะโดยเฉพาะกรกฎาต้นเดือนยาวไปจนถึงกลางเดือนเลย ธุรกิจการงานมีอุปสรรคปัญหานะคะมีการงานที่ทำแล้วไม่จบไม่สิ้นสักทีต้องเอามาทำใหม่ปรับปรุงแก้ไขใหม่แต่ก็ดูว่าก็ด้วยถ้าเราใจเย็นพอมันก็ทำผ่านไปได้ละค่ะอาจจะต้องเอางานเก่าๆมาสะสางหรือแก้ไขใหม่นะคะแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขมันให้ดีขึ้นทิศทางแล้วเหนื่อยหน่อยแต่ก็คิดว่าทำได้นะคะการงานคุณก็ยังมั่นคงดีอยู่ค่ะ การเงินเนี่ยคุณได้ไพ่ ราชาถือเหรียญดังนั้นการเงินคุณยังมั่นคงดียังไม่ได้ดูว่ามีปัญหาทางด้านการเงินหนักๆแต่มีปัญหาทางด้านการใช้จ่ายเงินคือเงินเข้าน่ะไม่มีปัญหายังได้มาอย่างมั่นคงแต่เงินออกนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคม1ระมัดระวังเลยไปลงทุนผิดๆหรือ2คุณไปใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่ายเกินไปนักก็เลยทำให้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ในช่วงนั้นนะคะ แต่ถ้าถามว่ามีเงินให้ใช้จ่ายไหมจริงๆก็ดูว่ามีนะคะเพราะว่าราชาถือเหรียญเลยก็ถือว่าการเงินไม่ได้ถึงกับเดือดร้อนอะไรนักหนาค่ะแต่ว่า มันมองดูว่าพอคุณไปใช้จ่ายแล้วคุณน่ะก็จะกลับมาเครียดเองว่าโหเราใช้เงินขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อไปซื้อของสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่ไม่ได้จำเป็นเลยเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทิศทางของคนรอบข้าง เจ้านายนะคะเจ้านายยังดูไม่ค่อย support คุณเท่าไหร่แต่ถ้าคุณขยันขันแข็งเขาก็จะ appreciate คุณเขาก็จะบอกว่าโอเคก็ขยันดีก็ทำไปเรื่อยก็ทำไปแล้วกันทำตามหน้าที่ไปแล้วกันเจ้านายบางทีก็สร้างความจุกจิกรำคาญใจให้กับคุณได้เหมือนกันนะคะบางทีเจ้านายคุณจะมีความรู้สึกว่าเจ้านายเนี่ย มันจิกจิกคุณนะคะทำให้คุณรำคาญตรงนี้ก็เป็นไปได้คุณก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ของคุณหน่อยช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนได้ง่ายด้วยนะคะก็อย่าไปเผลอแสดงอารมณ์ไม่ดีใส่เจ้านายนะคะเราต้องอยู่ให้เป็นนะแต่ยังไงซะเจ้านายยังมองว่าคุณทำงานเก่งค่ะถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ดันคุณไม่ได้ support คุณมากมายอะไรนะเผลอๆมันทำให้คุณรำคาญอีกแต่เขาก็ยังมองว่าคุณเป็นคนเก่ง เพื่อนร่วมงานไม่มีปัญหาอะไรนะคะเพื่อนร่วมงานก็ไปกันได้เรื่อยๆนะคะ ลูกน้องเนี่ยมองว่าดื้อหน่อยลูกน้องเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองยากถ้าเกิดลูกน้องอ่ะอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่เขาก็เปลี่ยนยากนะคะเขาเป็นของเขาแบบนั้นก็ต้องอดทนทำไปอดทน ค่อยๆบิ้วค่อยๆสร้างค่อยๆแกะความดื้อของลูกน้องนะคะแล้วก็ให้เขาไปในทิศทางที่ถูกต้องที่คุณต้องการเนี่ยก็ต้องใจเย็นหน่อยค่ะช่วงเวลานี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อนข้างอึดอัดนะแต่ว่ามันก็ยังมองว่าด้วยสถานการณ์แล้วเนี่ยคุณมีไพ่ของความมั่นคงอยู่ดังนั้นการงานของคุณยังมั่นคงดีนะคะใครที่ตกงานนะมีโอกาสได้งานเหมือนกันค่ะในช่วงนี้ แต่ว่าอาจจะเป็นงานที่คุณยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ก็ดีกว่าตกงานนะเนอะก็รับไว้ก่อนก็ได้อะค่ะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาว ลัคนาราศีกุมแล้วก็ชาวราศีกุมค่ะสุดท้ายนี้ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะเกดรับดูแบบมีค่าครูค่ะรายละเอียดแปะเอาไว้ให้แล้วเป็นลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้รบกวนเข้าไปอ่านกันก่อนแล้วถ้าสนใจก็ค่อยทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันนะคะขอบคุณค่ะ